โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กัน อีกแล้ว นะครับผม โอเค เห็นกาเบรียลเชซุสทีไรคือแบบเซ็งทุกทีตีแตกไป3รอบ4รอบครับผม แต่ไม่เป็นไร วันนี้ เราจะมาแก้มือครับผมมาแก้ตัวมันใหม่ เพราะว่าผมรอบที่ผ่านมาผมไม่ได้ใช้สูตรในตำนานไง สูตรในตำนานผมคิดว่าไม่ต้องใช้ไงตอนแรก แต่แบบไม่ได้ละ คือมันตัวนี้มันแข็งครับผมมันลองของเกิน ตังผมเตรียมมา 27,000 ล้านนะครับผม ถ้าถามว่าซื้อบวก5เลยได้ไหม ได้ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ผมเหลือบวก1แล้วนะกาเบรียลเชซุสผมตีแตกไป4รอบครับผม เนี่ย ซื้อบวก5ได้นะครับผม ซื้อมาเลยอ่ะได้แน่นอน ตังพอครับผม แต่มันไม่นักเลงไง นักเลงลูกผู้ชายเขาไม่ซื้อกัน นี่มันเส้นทางลูกผู้ชายครับผม มา นักเลงเขาไม่ซื้อครับผม ก็เขาคือต้องตีอย่างเดียว ตีขึ้นเท่านั้นครับผม โอเค ผมจะมาตีกาเบรียลเชซุสนะครับผมให้ขึ้นบวก5อีก1รอบ รอบนี้โดยใช้สูตรในตำนานด้วยนะ โอเค เดี๋ยวหาอะไรแป๊บ ตังค์มีอยู่ 27,000 เดี๋ยวไปหาอะไรขึ้นบวก2ก่อนไปเปิดการ์ดนิดนึง มาครับผม มีการ์ดอันนี้ด้วยวันนี้ login ครบ 24 วันนะครับผม การ์ด login ฟรีนะครับ การ์ดฟรี login 24 วันเห็นคนได้ตัวดีๆกันเต็มเลย เดี๋ยวผมมาลองเปิดดูครับผม เผื่อไม่ต้องซื้ออะไร เผื่อได้โดว่า LN บวก5มาครับผม ใครจะไปรู้ นี่ไงมาก่อนตำนานแมนซิตี้ครับผม ฮาแลนด์ โอเคนี่นะ การ์ด 99 3-5 ครับผม ปีดีๆทั้งนั้น 99 เลยนะ ผมขอบวก5โดว่า LN จบๆไป เฮ้ย โดว่า BWC ดีกว่า แพงกว่าครับผม ไป ดอเด็กเมาส์หาย เดี๋ยวมาดู จะมาตีบวกได้เปิดการ์ดเฉย โอเค มันพอดีไง พอดีเป๊ะ โอเค กดไป มันซูมแล้วก็มันจะมีไฟออกมาก็คือรู้เรื่อง โอ้โห ในกลุ่มเขาได้กันตัวเป็นหมื่นเป็นแสนล้านครับผม ในกลุ่มผมเห็นเมื่อวาน ไอ้สัตว์ เดี๋ยวไม่แป๊บนึง มันมีอีกหนึ่งขั้นกิจกรรมนี้ด้วย เราจะได้ประหยัดอะไรไป สักนิดนึงครับผม ไม่ต้องซื้อ ได้บวก5นะครับ แต่บวก5ตัวอย่างควาย ได้บวก5ควายมาไอ้สัตว์ โอเค ไม่ต้องไปรู้จักชื่อมัน ขอการ์ดนะ โอ้50 ล้าน มา อยากได้การ์ดอะดิสัตว์ 50 ล้านไม่ค่อยอยากได้ครับผม มันขยะเกิน ไป เร็วๆดิ มา ลดอะไรได้อะไรมาตัวนึงแล้วเมื่อกี้105น่าจะขึ้นได้ครับผม เฮ้ยซูมเฉย ไฟมา โอ้โห ไอ้สลัด โอเค105 104ครับผม เป็นอะไรได้อยู่ มา วันนี้ผมต้องใช้สูตรในตำนานเท่านั้นครับผม ในการขึ้นกาเบรียลเชซุส เนี่ยได้อะไรมาเมื่อกี้ ก็เพียงพอครับผม ใช้แค่นี้ก็พอแล้วขึ้นบวก2นะครับผม คือไม่ต้องลงทุนกับมันเยอะ ในการขึ้นบวก2นะ มันแตกไปเลย โอกาส 60% ในสัตว์ยังแตกเลยแล้วบวก5โอกาส 50% จะรอดไหมเนี่ยกู โอเค ไม่อยากใช้เลยว่ะ อยากเอาไปขึ้นบวก3ตัวพวกนี้ เดี๋ยวผมไปหาอะไร101แป๊บ ต้องไปซื้อละ มาได้อะไร101มาครับ 5ตัวลงทุนไป100กว่าล้านเมื่อกี้ 150ล้านได้มั้ง โอเค คือไม่อยากลงทุนกับมันเยอะครับผมบวก1คือมันตีง่ายไง รอบนี้4หลอด โอเค 4หลอดไอ้สัตว์ถ้ามึงแตกอีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วบวก2เอง โอเค ไปวันนี้เรทดูไม่ค่อยดีครับผม แต่สูตรในตำนานผมพร้อมลบล้างไง โอเคครับผมได้มา200บ้ามาตีขึ้นบวก3ครับผม เดี๋ยวหาอะไรก่อน ซื้อตรงนี้เลยซื้อสดครับผม ซื้อสดงดเชื่อ เพราะว่าเบื่อจะทวง โห150 300ล้านเลยเหรอวะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมีถูกๆ ดูไปเรื่อยๆครับผม เราไม่ต้องรีบ โอเค เอามา300ก็300 300ก็300เถอะครับ จังหวะนี้ โอเค ดูแป๊บนึง200ก็มีนะ ถ้าไม่รีบครับผม นี่เดโก้ โอ้200ก็มี โอ้โห ขายกันสุดขั้วเลยวะ มา บวก3ครับผมตีง่ายๆ พอเต็มยัง เกือบเต็ม น่าจะได้แล้วมั้ง แค่นี้บวก3 ไม่ใช่มึงแตกนะไอ้สัตว์ โอเค ไป มาขึ้นมาแล้วครับผม บวก3 บวก4นี่แหละเริ่มขึ้นมาละ เริ่มยากขึ้นมา1ระดับละ ผมจะตีแบบรวดเดียวขึ้นบวก5เลยนะ แต่ต้องขึ้นบวก4ให้ได้ก่อนครับผม มันก็ต้องถูกอยู่แล้ว ขึ้นบวก4ให้ได้แล้วมันก็จะขึ้นบวก5ตามมา บวก107เนี่ยผมซื้อ104พอ เอ้ยไม่ใช่104 บวก4พอ ตัวละเท่าไหร่นะ107โหแพงอยู่นะ ถ้าเป็นเล่น107ครับผม ตัวละ500ล้านก็หรูแล้วที่จริง โอเค เดี๋ยวหาก่อน โห800เลยเหรอ โหเกือบพันนะ ถ้าเกือบพันไปเอา108ไม่ดีกว่าวะ เดี๋ยวผมดูได้108เท่าไหร่ โห108 1,500บ้าไปแล้ว โอเค เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมีถูกๆ 107อะไร ถูกแล้วไอ้สัตว์107 4ตัว ถ้าตรงนี้แตกคือหมดเยอะเหมือนกันนะ 3-4 พันล้านอะ โอเค เดี๋ยวหาอะไรก่อนครับผม ถ้าใครรีบข้ามไป โอ้โห มันขายกันสุดขั้วเลยว่ะ โอเค ก็ได้อยู่มั้ง ตัวละพันล้าน โอเคมา 900ล้านก็ได้มา ซื้อแค่4ตัวครับผม ถ้ามันแตกคือแบบเจ็บเหมือนกันนะ โอเคไป มันไม่แตกแน่นอน เอ้า อะไรวะ โอ้โห ผมซื้อมาแล้วเมื่อกี้ หรือว่ามัน โอ้โห มีคนตัดหน้าเฉย แบบนี้รางไม่ค่อยดีละ รางรถไฟไม่ค่อยดีละ โอเค บวก5ก็ได้มา เนี่ยผมบวก4บวก5ราคาพอๆกัน โอ้แพงเกิน มา800ก็ได้ เอามาครับผม มาขึ้นบวก4กันก่อนครับผม พอบวก4เสร็จแล้วก็จะไปบวก5บวก4นี่ชน2ทีพอ ถ้าสูตรในตำนานนะครับผม อันนี้เอาไปใช้กับสูตรในตำนานได้เลย ใครอยากเอาไปใช้นะครับ บวก4นะ โอเค ไป บวก4ชน2ทีครับผม ตรงนี้หมดไป 4,000 กว่าล้านเมื่อกี้ 3-4 พันนะ โอเค บางคนบอกครับผม เอ้ย โง่ตีเต็มหลอดทำไมไม่ตีไม่เต็มหลอดวะ เดี๋ยวมาอธิบายแล้วกัน โอเค เดี๋ยวหาซื้ออะไรก่อน บางคนบอก เอ้ย ตีไม่เต็มหลอดแม่งโอกาสติดเยอะกว่าด้วยซ้ำ ทำไมมึงโง่ไปตีไม่เต็มหลอด โอเค มาครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ว่าทำไมผมชอบตีเต็มหลอดนะครับผม ก็คือมาเดี๋ยวก่อนซื้ออะไรแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวหาอะไรไปพลางๆ แล้วก็พูดไปพลาง ก็คือนะครับผม ฟีฟ่ามันจะมี rate อยู่ใช่ปะ rate การตีบวกนะครับผม บวก1นะครับผม ถ้าเราตีเต็มหลอดคือโอกาส 100% นะ แต่ผมเคยตีบวก1เต็มหลอดแม่งแตกด้วย บวก1เต็มหลอดโอกาส 100% นะ เคยตีแตก ครับผม บวก2ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้ละ แต่บวก5โอกาสเต็มหลอด 50% นะครับผม ถ้าเรา3หลอดก็คือ 30 ก็คือเอาง่ายๆหลอดละ 10% นะ บวก5นะครับผม ถ้าบวก6อะ 30% บวก5 ถ้าคือเราตี3หลอดก็โอกาส 30 โอกาสถ้า5หลอดก็คือ 50 ก็คิดกันดู 50 กับ 30 โอกาสอันไหนมันจะติดง่ายกว่า แต่บางคนอะ เอาง่ายๆดีกว่า ไอ้สัตว์ ถ้า3หลอดเจ๋งจริงอะ มึงเอาอย่างงี้ดีกว่า มึงซื้อแบบตัวขึ้นบวก4มา4ตัว เอ้ยมาสัก10ตัวครับผม บวก4นะ ขึ้นมา 20ตัวก็ได้เลยแบ่งอย่างละ10ตัว เอา10ตัวชุดแรกอะ มึงเอาตี3หลอด เอา10ตัวครับผม 3หลอด10ตัว แต่ก็5หลอด10ตัวมาวัดกันเลยว่าแบบไหนมันติด โอกาสติดดีกว่า ไอสัตว์ ถ้าวัดง่ายๆก็คือ โอกาส 50% มันก็ต้องติดดีกว่า 30% อยู่แล้ว ใช่ปะ จะไปตีไม่เต็มหลอดทำไมครับผม มีโอกาสตีเต็มหลอด ตีเต็มหลอดไหม ไอสัตว์ พอไม่เต็มหลอดแล้วแตกไอ้เหี้ยมานั่งเสียดายเปล่าๆ เชื่อผมเถอะ ถ้าติดก็ดีไปไง ผมบอกเลย ติดอะดีครับผม แต่มัน ไอสัตว์ตีเต็มหลอดเถอะ ก็แล้วแต่คนนะครับผม แต่ผมตีเต็มหลอดดีกว่า มานั่งเสียดายครับผม แต่กูหาอะไรก่อนเดี๋ยวนี้ อะไรตัวละ 2,500 เลยนะครับผม โคตรแพง นี่รอบที่5นะครับ ในการตีกาเบรียลเชซุส รอบที่5 โอเค อันนี้ 2,400 2,600 ไอสัตว์ หลอกตา นี้ก็ 2,600 หลอกตาชัดๆ โอ้ แม่งราคาหลอกตาหมดเลยว่ะ เจอ 2,500 อยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ แต่เดี๋ยวผมดูก่อนเผื่อมีสัก 2,300 2,400 โห ยากว่ะ โอเค ถ้าเราไม่รีบนะครับ ก็ตั้งซื้อไว้ได้ตัวละ ไม่ถึง 2,000 ก็มี แต่ก็อย่างที่บอกกูจะตีตอนนี้ไง ก็แสดงว่ากูก็ต้องรีบอยู่พอสมควร ไป ตีเลย เดี๋ยวมาเอาตัวนี้ดีกว่า 2,500 ครับผม เห็นแวบๆเมื่อกี้ อยู่ไหนแล้วไม่รู้ อยู่ไหนแล้ววะ นี่หรือเปล่า ไอ้แท็บ กับดักครับผม ตัวกับดัก <laughs> ตัว trap trap ภาษาอังกฤษแปลว่ากับดัก อยู่ไหนแล้ววะ นี่ไง 2,500 มา3ตัวครับผม มา มีโอกาสกูตีเต็มหลอดอะครับผม มา ต้องใช้สูตรในตำนานนะครับตัวนี้ ไม่ต้องมานั่งแบบเสียใจ แต่ถ้าเต็มหลอดแตกก็ มันก็แตกไง ทำอะไรไม่ได้ครับผม ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ คือมันแตกไง แต่ถ้าเรามีสูตรในตำนานอยู่เราก็อย่าไปกลัว โอเค ผมวันนั้นผมไปอ่าน ตอนนั้นผมมันคอมเมนต์มันเด้งขึ้นมาไง มันจะเด้งขึ้นมาแบบ3คอมเมนต์ล่าสุดนะครับ ผมตอนนั้นตีบวกไออองเรียคอนไปใช่ปะ ไอ้โง่นั่นมาเม้นอะไรของมัน <laughs> มันบอกอะไร มันบอกไปตีสูตรในตำนานตามผมตีแตกไอ้สัตว์ <laughs> แล้วมันบอกขออนุญาต dislike นะ ไปตีสูตรในตำนานตามผมตีแตกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะเรียกมึงว่าตัวอะไรดีไอ้สัตว์ มึงโง่ไปตีตามกูเองไอ้สัตว์ <laughs> กูตีติดไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่ามึงจะตีติด คนมันมีบุญครับผม โอเค 2,700 ก็มาเหอะ สรุปงบผมใช้ไป 17,000 นะครับผม 17,000 ถ้วน ถ้าไม่ติดในรอบเดียวก็คือ ยับขับนาย ไอ้ควายเอ๋ย มา สูตรในตำนานมา โอเค สูตรในตำนานของผมครับผมก็คือขั้นแรกชนไปก่อน10ที เต็มหลอดนะครับ ต้องตีเต็มหลอดหรือว่าเกือบเต็มหลอดก็ได้ 2 มาดูผมตีไอคอนมาบวก5ติดไม่เคยแตกเลยนะ 3 ผมตีไอคอนมาเกือบ10ตัวบวก5ครับผม โอเค ไม่เคยแตกแม้แต่ตัวเดียวสูตรในตำนาน 4 โอ้อัตรายัง 100% อยู่นะครับ ถ้าใช้สูตรในตำนานนี้ 5 โอเค เดี๋ยวมาดูแล้วกันวันนี้จะเป็นไง แต่พูดไปถามว่ามันโอกาสแตกไหมมี 6 ไม่ใช่ว่ากูแบบมีสูตรที่อะไรเลยเธอ 7 อันนี้มันเป็นแค่ความเชื่อผม ผมตีมาไม่เคยแตก ผมก็คิดว่ามันเป็นสูตรไง 8 เพราะว่าผมตีมาเกือบ10ตัวมันไม่แตกเลยครับผม ผมก็ อะไรก็เชื่อแบบนี้แล้วกัน 9 แต่ถ้ามันแตกตัวนี้ก็คือต้องยอมรับแหละว่าสูตรว่ามันไม่มีสูตรหรอก 10 แต่จริงๆมันก็ไม่มีสูตรหรอก พอครบ10ทีครับผมกดย้อนกลับมา คือกดหลอก GM นะ แล้วก็มาใส่ใหม่ครับผมอีก5ที 5ทีคือเมาส์เนี่ยดูเมาส์นะ เมาส์เรากดตรงนี้ไปเลยครับผม กดมุมล่างชนไปแล้ว1ที โอเค 2 ที เมาส์กดตรงนั้นไปเลยครับผม ให้เมาส์มันหายไปเลยอะ มือนี่อย่าไปแตะอย่าไปมืออย่าสั่นครับผม อย่าไปกดเมาส์ ไปละ3 ที โอเค อีก2 ทีครับผม โอเค ทีที่4มา ทีที่5มันก็จะตามมา โอเค ทีที่5ปุ๊บครับผมให้มันชนให้เสร็จ แล้วกดอย่าให้เมาส์โผล่ หรือว่าเมาส์โผล่ก็ได้ มันคงจะไม่เป็นไร <laughs> เป็นไงครับ เป็นไงครับ ผมถามแค่นี้ว่าเป็นไงครับ 1 ถึง 5 ภายในรอบเดียว เป็นไงครับ <laughs> ผมถามว่าเป็นไง ถ้าผมใช้สูตรในตำนาน มันไม่เคยแตก ผมบอกแค่นี้แหละ โอกาสยัง 100% อยู่ อัตรายัง 100% อยู่ครับผม ไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองตังค์ รอบแรกที่ผมพลาดไป ผมไม่ได้ใช้สูตรในตำนานครับผมไปดูได้ ผมตีไปนะผมคือเข้าปุ๊บผมกดเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือว่าผมชน5 ทีมั้ง แต่ผมใช้สูตรในตำนานสูตรนี้ครับผม หาว่าผมโม้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆ ผมเคยทำ compilation รวมการตีไอคอนบวก5จะนำไปดูผมใช้สูตรนี้ตลอดไม่เคยแตกเลย <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอเคได้เล่นละ กาเบรียลเชซุสครับผม เอามาเล่นปีกนี่แหละ เดี๋ยวผมใส่โค้ดให้มันก่อน <laughs> สูตรในตำนานครับผม ก็ไม่ต้องพูดให้มันเยอะ บอกแค่นี้แหละ สูตรของผมเองนะครับ ถ้ามึงไปตีแตกก็ไม่รู้เหมือนกันนะนั้น ก็คือผมใช้แบบนี้ติดนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าถ้าไปตีตามผมแล้วมันจะติด 100% นะครับ คืออย่าไปเข้าใจผิดแบบนั้นนะ ไอ้สัสบางคนแม่ง ไปเข้าใจผิดไงแล้วแม่งมาด่ากูอีกไอ้เหี้ย <laughs> กูงงเฉยกูงงเลยสัส ไอ้เหี้ยมึงตีแตกมึงตีแตกมึงคือเอาง่ายๆผมพูดเอาอันนี้พูดจริงๆเลยไม่ได้กวนตีนเลยนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรเลย สูตรมันไม่มีจริงหรอก มันอยู่ที่ว่าเรา ชอบตีแบบไหนเราเชื่อแบบไหนมากกว่า เอาง่ายๆ ไอ้พวกที่ว่าสูตรมีจริงอ่ะ ผมลองมาแล้วทุกสูตรในการตีบวกอ่ะ ไอ้ที่บวกตีชน2ที ชนแบบ กดจอดำอะไรผมลองหมดแล้วสูตรในเกมฟีฟ่าที่เขาแบบบอกเจ๋งๆอ่ะ ลองมาหมดแล้วครับผม มันก็แตกเหมือนกันหมด บางทีสูตรไม่ต้องใช้เลยเข้าปุ๊บกดปั๊บแม่งติดเฉย มันอยู่ที่หลายองค์ประกอบนะครับ รวมกัน ผมพูดแค่นี้ดีกว่า แต่สูตรอะไม่มีจริงนะครับ บอกเลย ไม่ใช่ว่าคุณไปเห็นแบบในกลุ่มแบบ เอ้ย ผมใช้สูตรในตำนาน สมมตินะ อันนี้คุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มฟีฟ่านะ สนใจไปเข้ากลุ่มปุ๊บ สมมติมีคนแบบมาโพสต์นะครับผม เอ้ย ลองตัวนี้ดูครับผม ผมใช้สูตรกด2ที ใช้ไป2หลอด ติดเฉย แต่พอคุณไปตีตามแม่งแตกไอ้สัตว์แล้วมึงจะไปด่ามัน <laughs> มันก็แบบยังไงอยู่ไอ้สัตว์มันก็คิดบ้างไอ้สัตว์มันโตแล้ว โตแล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่ามึง ไม่ใช่ว่ายังไงอะพูดยากไอ้สัตว์ คือง่ายๆสูตรไม่มีจริงหรอก เชื่อแบบไหนก็คือแบบนั้นเลยครับ โอเคโหบวก5ยิงคมดีว่ะ กาเบรียลเชซุสปีนี้ยิงปั่นดีด้วยนะครับผม ปีอื่นเนี่ยที่ผ่านมามันยิงปั่นไม่ดีไง และปีนี้ครับผมยิงปั่นดี แต่เสียดายปัจจุบันแม่งเจ็บอยู่ ดูดิยิงปั่นโคตรดีเลยนะ ได้เอามาเล่นปีกละ ที่จริงเอาเล่นหน้าเป้ากับหน้าต่ำเหมาะกว่าครับผม แต่ เล่นปีก stat มันไม่ลดไง ผมก็เลยเอามาเล่นปีกแล้วกัน เพราะว่าหน้าเป้าผมมีอองลีไอคอนละ โอเคประมาณนี้ละกันครับผมลองเอาไปใช้ดู แต่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ คือดูเพื่อความบันเทิงก็พอ นะครับผมไม่ใช่ว่าเห็นผมตีติด10ตัวจะเอาไปใช้ แล้วมันไม่แตกอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ครับผม แต่ผมตีมายังไม่เคยแตกเลยนะครับผม ถ้าตีเต็มหลอดนะ ตีเต็มหลอดสูตรนี้ผมตีมายังไม่เคยแตกครับผม แต่ถ้าคุณไปตีตามแล้วมันแตกก็อันนี้ก็ไม่รู้อะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมไม่ได้บอกว่าถ้าเอาไปตีตามแล้วมันจะไม่แตกนะ แล้วกูจะพูดให้มันยาวทำไม <laughs> กูพูดประโยคเดิมมา 3-4 ครั้งละ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ประหยัดไปเยอะครับผม ดีกว่าไปซื้อ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นโอเดกาละกัน หรือว่าไม่ก็บูคาโย โอเดกาหรือเปล่า โอเดกาดีหรือเปล่า โอเค โอเดกาเก็บตังค์ประมาณ 50,000 3-4 หมื่น โอเค ประมาณ 3-4 หมื่นละกัน ตีโอเดกาครับผม เพราะว่ามันบวก5มันใช้111ไง stat มัน113ครับผมบวก5โอเค เดี๋ยวรอบหน้ามาโอเดกาครับผม สูตรในตำนานเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ละกันครับผม ไปละ